<laughs> เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ผัดกบ
เอื้อยตุ๊กสิผัดกบบ่ เอื้อยตุ๊กบ่ผัด เอื้อยตุ๊กเป็นคนผัด
ผัดเผ็ดกบพี่น้องชายกิน
เอาน้ำมันลงเด้อพี่น้องก่อนอื่น แล้วก็เอาเครื่องลง
เครื่องหอม
เครื่องหอม มีหมากเผ็ดหอม
เครื่องก็บ่ครบแน่ ฝนตกบ่ได้ไปตลาด
มีหยังแหน่
เด้ นี่
กระเทียมบ่
กระเทียม หมากเผ็ด แล้วก็
ไทยเนาะ
หอม ไทย
ผัดเผ็ดอันกบสูตรของอันเอื้อยบ่าวเต้นะพี่น้องเด้อ นี่กะหลาน นี่กะหลาน หลานกับแม่บ่าวเต้
หากบก็บ่เห็น
เอามาทอดก่อนบ่กบ
เออ กบ
เออ กบเอามาทอดก่อนพี่น้อง ก็ใส่พริกแกงลงไป
ใส่นมนำบ่
เออ บ่ นมแทนกะทิ
ใส่กะทิบ่
เออ กะทิบ่ได้ลงไปซื้อ บ่ได้ ทำอีกว่าบ่ได้ซื้อ บ่เฮ็ด หอมมากเนาะ
สบายดีป้าลุง
สบายดี เอฟซี
เฮ้ย งามเด้ สบายดี มีเอฟซีแล้ว เอฟซี 2,000 ปลายแล้ว เอากบลงเด้อพี่น้อง กลิ่นหอม
ครับเนาะ
หัวหอม แล้วมะเขือ มะเขือบ่มี บ่ได้ เออ บ่แม่นบ่มี บ่ได้ไปตลาดนะ เอาเครื่องที่มีในเฮือนมาเฮ็ด
หอมเป็นตาแซ่บอันนี้พี่น้องเอ้ย กินขนมหยัง ขนมขาไก่ อันนี้ชื่อหยังนี่ฮะ โบนัสบ่ ผู้ใดชื่อโบนัส ผู้ใดชื่อโบนัส ผู้ใดชื่อบี
เด้โบนัส สบายดีลูก สบายดี
สบายดี
อันนี้ชื่อโบนัส ผู้นี้เด้
บีบี
ชื่อบีบี อันนี้เด้ แม่ อันนี้แม่บ่าวเต้
เออ สบายดี
แล้วก็แม่เฒ่าใหญ่ แล้วก็เอื้อย <laughs> นั่งอยู่
ใส่นมแทนกะทิ
บ่ได้ลงตลาด บ่มีกะทิ ใส่นมเอา
มันเป็นตาแซ่บบ่
โดย
คือผัดในห้างเลย
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สีสัน อดมาเป็นมือกล้องให้บ่าวเต้เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นมือกล้องให้เพิ่น อาหารกับข้าวเอื้อยเพิ่นนะ เอื้อยบ่าวเต้ อาหารตามสั่ง สั่งอาหารที่ท่านมักพี่น้อง ฟู้ดแพนด้านี่นะ สั่งได้ เฉพาะแต่แขวงสะหวันนะเขต ชื่อฮ้านน้องโบนัสเด้อพี่น้องเด้อ
ຕາມສັ່ງ ເຂົ້າຂາໝູ
ວ່າເປັນຕາແຊບບໍ່ ຜັດເຜັດກົບ. ເຂົ້າມັນໄກ່ກໍມີບໍ່?
ເອີ
ເຂົ້າມັນໄກ່ ເຂົ້າກະເພົາ ເຂົ້າຄະນ້າ
ຄືວ່າເຮັດອັນນັ້ນ ເຂົ້າ
ເຂົ້າຂາໝູເດ້ ເຂົ້າຂາໝູກໍມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສັ່ງໄດ້ເດີ. ບ່າວເຕ້ກໍເບິ່ງສູດນຳເອື້ອຍແຫຼະບັດນີ້ຫະ ແລ້ວກໍເຮັດກັບເຂົ້າຂາຍ. <laughs> ຊີມເບິ່ງບ່າວເຕ້ ຊີມເບິ່ງ.
ຊິມນ້ຳກ່ອນ. ໂດຍ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບ ແຊບ. ຂາກົບ ຂາກົບ ຮ້ອນໆ ຮ້ອນໆ ແຊບໆ.
ຕັກບັດນີ້.
ໃຈແມ່ນເລີຍ. ຊິມບໍ່ ເຈົ້າຊິຊິມບໍ່ ຊິກິນກະຕັກ.
ເຮັດກັບເຂົ້າເກັ່ງໝົດສອງຄົນເລີຍ ເອື້ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍເຕ້ຍກໍເຮັດກັບເຂົ້າເກັ່ງ ເອື້ອຍຕຸກກໍເຮັດກັບເຂົ້າເກັ່ງ. ບ່າວເຕ້ເດ້ເກັ່ງຢູ່ບໍ່?
ເກັ່ງຢູ່
<laughs> ເກັ່ງຢູ່ຫວາ. ຈາກທີ່ເຮັດຜັດເຜັດກົບແລ້ວກໍຊິມາຜັດຜັກບົ້ງໃສ່ໝູກອບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບ່າວເຕ້ກັບເອື້ອຍຊິໂຊສີມື. ກໍຕາມເຄີຍພີ່ນ້ອງ ເອົານ້ຳມັນລົງໝໍ້ ແລ້ວກໍເອົາກະທຽມໃສ່.
ຜັກຕິ
ເອົາຜັກລົງເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາຜັກເນາະ ກິນໝົດເລີຍເຈົ້າ ຜັກນີ້ ກິນໝົດເລີຍ.
ວ້າ ຕາແຊບຂະໜາດ ວ້າວ ໂຕ ເປັນພໍ່ຄົວຢູ່. <laughs> ປຸງ ປຸງ ບາດນີ້ ຊິຜັດຜັກບົ້ງໃສ່ໝູກອບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອ້ນມາເປັນມືກ້ອງເດີ ຖ້າສຽງຄ່ອຍສຽງເບົາກໍຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆ. ຄລິບແລກເດີ ມາເປັນມືກ້ອງໃຫ້ບ່າວເຕ້ ຜັດຜັກບົ້ງໃສ່ຄະນ້າ ເອົາໝູກອບລົງ.
ຫອຍເນາະ
ໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍລົງໄປ
ສັກສອງບ່ວງ
ສອງບ່ວງຊ້ອນ ສອງບ່ວງ.
ຫຍັງເອີ້ນ
ຜົງຊູລົດ
ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍບໍ່?
ແປ້ງນົວພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ.
ເອົາ ນ້ອຍໆ ໃສ່ນ້ອຍໆກໍແຊບ.
ໃສ່ນ້ຳ ใส่หยัง
ไทยหน่อยหนึ่ง
พริกไทย
ตัวหอมไทย ขนอ
คะนอ หยัง
กระเทียมอีกหน่อยหนึ่งตัวหอม
กระเทียมเจียว น้ำตาลบ่บัดนี้
ตาลหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำตาล แล้วก็ผัด พ่อครัวเฮา เชฟกระทะเหล็กพี่น้อง ถือว่าแล้วเนาะ ผัดผักบุ้งใส่หมูกรอบพี่น้อง ถือว่าสำเร็จ ฝีมือบ่าวเต้ค่ะ ยังซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วลงไป
อร่อย อร่อย
อร่อยบ่ ผัดแล้วก็ซีมพร้อม เฮือนก็แคมทางเลยพี่น้องเด้อ เฮือนแคมทาง ถ้าผู้ใดอยากซื้อกับข้าวสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ฟู้ดแพนด้า ຮ້ານນ້ອງໂບນັດ ນັ້ນລະ ເຮືອນແຄມທາງພີ່ນ້ອງ. ໝູນ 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 ໝູນ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຊີມແລ້ວ ແຊບບໍ່?
ແຊບ ແຊບ.
ແຊບ ແຊບ ອັນນີ້
ຫຍອກຕົວເອງ
<laughs> ຫຍອກຕົວເອງ. ຜັດເຜັດກົບກໍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເປັນຕາກິນບໍ່? ສີມືບ່າວ ສີມືເອື້ອຍຕຸກກັບບ່າວເຕ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະຜັດຜັກບົ້ງ ນີ້ກະສີມືບ່າວເຕ້ ແກງຈືດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແລ້ວແລ້ວອັນນີ້
ຈືດຜັກຂົມ ໝາກມັນຊິກະແຊບ.
ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ກໍເຮັດແລ້ວແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃດມັກກິນອາຫານແບບນີ້ກໍສັ່ງໄດ້ຟູດແພນດ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຮ້ານນ້ອງໂບນັດເດີ. ດຽວຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກຕິດຕາມບ່າວເຕ້ເດີ ຝາກຕິດຕາມບ່າວເຕ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.